ใจสั่งมาเกิดเป็นจอมยุทธ์ตอนที่ 5 บทที่ 5 แผลใจในวัยเยาว์ ย้อนกลับไปเมื่อไปเฉียน ยังเด็กเล็กกว่านี้มาก เขามักถูกเด็กโตในหมู่บ้านรังแกอยู่เสมอ เพราะเขาไม่มีพ่อแม่อยู่ดูแล ทำให้กลายเป็นเป้าสายตาของพวกเด็กเกเรที่ชอบหาเรื่อง เด็กกลุ่มนั้นมักจะล้อเลียนเขาเรื่องที่เป็นเด็กกำพร้า และผลักไสเขาอย่างรุนแรงจนล้มลง ในวันหนึ่ง ขณะที่ไปเฉียนกำลังนั่งเล่นอยู่ริมลำธารตามลำพัง แสงแดดยามบ่ายทอดเงาไม้ลงบนผิวน้ำใส เขาเพลินกับการมองปลาเล็กปลาน้อยแหวกว่ายอย่างสงบ แต่ความสงบนั้นก็ถูกทำลายลงอย่างฉับพลัน เมื่อเด็กโตกลุ่มหนึ่งก็เดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับใบหน้าเย้ยหยันและท่าทีคุกคาม พวกเขาเป็นเด็กที่ตัวโตกว่าไปเฉียนมาก และมักจะหาเรื่องแกล้งคนอื่นไปทั่วโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของใคร ไอ้เด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่มาสั่งสอนหรือไง เด็กโตคนหนึ่งตะโกนเยาะเย้ยเสียงดัง ก่อนจะพุ่งเข้ามาผลักไปเฉียนจนล้มลงกับพื้นอย่างแรง เสื้อผ้าของเขาเปื้อนโคลนเล็กน้อยจากแรงกระแทก ดวงตาของไปเฉียนแดงก่ำด้วยความเจ็บปวดและน้อยใจอย่างสุดซึ้ง ความรู้สึกที่ถูกทอดทิ้งกลับมาจุกอยู่ที่ลำคอ แต่เขาพยายามกลั้นน้ำตาไว้สุดความสามารถ ไม่ต้องการให้ใครเห็นความอ่อนแอของเขาซ้ำเติมไปอีก ลุกขึ้นมาสิไอ้ขี้แยะ แค่นี้ก็ทำเป็นสำออย เด็กอีกคนผู้สมทบพร้อมกับหัวเราะเยาะเสียงดังอย่างสะใจ พวกเขายืนล้อมรอบไปเฉียนที่ล้มอยู่กับพื้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความสนุกสนานจากการได้รังแกผู้อื่น ทันใดนั้น เสียงเล็กๆแต่กล้าหาญก็ดังขึ้น ทะลุผ่านเสียงหัวเราะเยาะเย้ยเหล่านั้น หยุดนะ พวกเจ้ากล้ารังแกคนอื่นได้อย่างไร เมยหลิงในวัยเดียวกัน ตัวเล็กกว่าพวกเด็กโตมาก แต่เธอกลับวิ่งเข้ามาขวางหน้าไปเฉียนอย่างไม่เกรงกลัว เธอไม่มีท่าทีลังเลแม้แต่น้อยที่จะยืนอยู่ตรงกลางระหว่างไปเฉียนกับพวกเด็กเกเรที่ตัวโตกว่าหลายเท่า แววตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธและความเด็ดเดี่ยว เธอพยายามปกป้องเขาอย่างสุดกำลัง แม้จะถูกเด็กโตผลักจนล้มลงกับพื้น แขนของเธอถลอกเล็กน้อยจากการล้มกระแทกกับก้อนกรวดที่พื้นดิน เลือดซึมออกมาจากบาดแผลเล็กๆ แต่เธอก็ไม่ได้ร้องไห้ เมยหลิง ไปเชียนร้องเสียงหลงด้วยความตกใจและเป็นห่วงอย่างมาก เขาลืมความเจ็บปวดของตัวเองไปชั่วขณะ และพยายามจะลุกขึ้นไปช่วยเธอ แต่ก็ยังทรงตัวไม่ค่อยได้นักเพราะแรงกระแทกก่อนหน้านี้ เหมยหลิงล้มลงแต่ยังคงยิ้มบางๆให้กับไปเฉียน แม้ใบหน้าจะซีดเซียวเล็กน้อยจากความเจ็บปวด เธอกัดฟันอดทนกับความรู้สึกแสบร้อนที่แขน ไม่เป็นไรหรอกไปเฉียนข้าปกป้องเจ้าได้ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยพลัง ทำให้ไปเฉียนรู้สึกอบอุ่นในหัวใจอย่างประหลาด เด็กโตกลุ่มนั้นเห็นท่าทีของเหมยหลิงที่ดูไม่เกรงกลัว และเห็นว่าไปเฉียนมีคนมาปกป้อง จึงเริ่มรู้สึกประหลาดใจและไม่สบายใจนัก พวกเขาไม่คิดว่าจะมีใครกล้าเข้ามาขวาง ท้ายที่สุดพวกเขาก็หัวเราะเบาๆอีกครั้ง ก่อนจะพากันเดินจากไป ปล่อยให้ไปเฉียนและเหมยหลิงอยู่กันตามลำพังริมลำธาร ไปเฉียนมองเหมยหลิงด้วยแววตาซาบซึ้งใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หัวใจดวงน้อยๆของเขารับรู้ได้ถึงความอบอุ่น และมิตรภาพที่แท้จริง จากวันที่เขาถูกทอดทิ้งและต้องอยู่ลำพัง ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่กัดกินจิตใจก็พลันหายไปราวปลิดทิ้งนับตั้งแต่วันนั้น มิตรภาพของทั้งคู่ก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น เหมยหลิงคือคนแรกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเขา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เธอคือแสงสว่างที่ส่องนำทางเขาออกจากเงามืดของความเจ็บปวด และเหมยหลิงก็แอบมีความรู้สึกพิเศษ ให้ไปเฉียนตั้งแต่วัยเยาว์นั้นเอง เธอรู้ดีว่าเธอจะต้องแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะปกป้องเพื่อนคนสำคัญของเธอได้ ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอก็พร้อมจะยืนเคียงข้างเขาเสมอ ไปเฉียนลุกขึ้นอย่างช้าๆ แล้วคลานเข้าไปหาเหมยหลิงที่ยังคงนั่งอยู่บนพื้นดิน เขาเอื้อมมือไปจับแขนที่ถลอกของเธอเบาๆ แววตาเต็มไปด้วยความกังวล ไปเฉียน เสียงแผ่วเบา แขนเจ้าเจ็บมากไหมเหมยหลิง เหมยหลิง ยิ้มเล็กน้อย ไม่เป็นไรหรอกไปเฉียนแค่ถลอกนิดหน่อยเอง เธอบอกปัดไปแม้จะรู้สึกแสบๆอยู่บ้าง ไปเฉียน ทำไมเจ้าถึงเข้ามาช่วยข้าล่ะ พวกนั้นตัวโตกว่าเจ้ามากนะ เหมยหลิง มองไปเฉียนตรงๆ ก็เจ้าเป็นเพื่อนข้านี่นา ข้าจะปล่อยให้พวกนั้นรังแกเจ้าได้ยังไง คำพูดของเธอหนักแน่นและจริงใจ ทำให้ไปเฉียนรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างประหลาด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไปเฉียนและเหมยหลิงก็กลายเป็นเพื่อนรักที่แยกจากกันไม่ได้ พวกเขามักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเล่นริมลำธาร อ่านหนังสือหรือช่วยกันทำงานเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้าน ไปเฉียนไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เขารู้สึกปลอดภัยเมื่อมีเหมยหลิงอยู่เคียงข้าง ส่วนเมยหลิงเองก็มีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ไปเชียน การได้เห็นรอยยิ้มของเขาทำให้เธอรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ความทรงจำอันเจ็บปวดในวัยเยาว์นั้น แม้จะยังคงเป็นแผลเป็นเล็กๆ ในใจของไปเฉียน แต่ก็ถูกบรรเทาด้วยมิตรภาพอันบริสุทธิ์ของเหมยหลิง เขายังคงจดจำความรู้สึกขอบคุณและความอบอุ่นที่เธอหยิบยื่นให้ในวันที่เขาล้มลงเสมอ และนั่นก็เป็นแรงผลักดันให้เขาอยากที่จะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะไม่เป็นภาระของใคร และสามารถปกป้องคนที่เขารักได้บ้างในสักวัน เมยหลิง วันหนึ่งขณะที่พวกเขานั่งอยู่ใต้ต้นเมยริมลำธาร ไปเฉียนเจ้าโตขึ้นต้องเป็นคนเก่งมากๆ แน่ๆเลย ไปเฉียน ยิ้มบางๆ ข้าก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเมยหลิง ข้าอยากเก่งพอที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ เมยหลิง เจ้าเก่งอยู่แล้วนี่นา เจ้าอ่านหนังสือได้เยอะแยะ แล้วก็ฉลาดกว่าใครๆในหมู่บ้านเลย ไปเชียน แต่ข้าก็ยังต้องเรียนรู้อีกมาก เขานึกถึงตำราลับที่เขาค้นพบ และวิชาปราณที่เขาฝึกฝนอยู่เงียบๆ มีหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้ที่ข้ายังไม่เข้าใจ เมยหลิง ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไร ข้าก็จะคอยเป็นกำลังใจให้เจ้าเสมอนะไปเชียน คำพูดของเมยหลิงทำให้ไปเชียนรู้สึกอบอุ่นในใจอย่างยิ่ง เขารู้สึกโชคดีที่มีเพื่อนอย่างเธออยู่เคียงข้าง ไม่ว่าเขาจะเผชิญกับเรื่องราวใดๆในชีวิต เขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เหตุการณ์ถูกรังแกในวัยเด็กนั้น เป็นเหมือนบทเรียนแรกที่สอนให้ไปเชียน รู้จักกับความเจ็บปวดของโลกภายนอก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพอันงดงามที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขารู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมันทำให้เขาได้รู้จักกับความเมตตาของเหมยหลิง ซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าที่เขาจะไม่มีวันลืม ไปเชียนมักจะใช้เวลาอยู่คนเดียว เพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เขามองดูผิวน้ำที่สะท้อนเงาของต้นเหมยโบราณ เขาคิดถึงพ่อแม่ที่หายไป และความโดดเดี่ยวที่เขาเคยเผชิญ แต่แล้วภาพของเหมยหลิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาในวันนั้นก็ผุดขึ้นมาในความทรงจำ ทำให้รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ไปเชียนรำพึงกับตัวเอง ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อคนที่ข้ารักด้วย ความรู้สึกนี้ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นในใจของเขา กลายเป็นแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้เขาก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากเพียงใด เขาก็จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น จากวันนั้นเป็นต้นมา ไปเฉียนก็เริ่มฝึกฝนวิชาปราณที่เขาค้นพบจากตำราลับใต้ต้นเหมยอย่างจริงจังมากขึ้น เขาไม่ได้ฝึกฝนเพื่อแก้แค้นใคร หรือเพื่อโอ้อวดพลัง แต่เขาฝึกฝนเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เขารัก และเพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่ของเขา เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวันในการนั่งสมาธิและควบคุมพลังภายใน แม้จะยังเด็กแต่เขาก็มีความมุ่งมั่นและสมาธิที่น่าทึ่ง หลินฟงซึ่งเป็นเพื่อนอีกคนของไปเชียน มักจะเข้ามาป่วนอยู่เสมอ แต่ก็เป็นสีสันให้กับชีวิตของไปเชียนอย่างมาก หลินฟงวิ่งมาหาไปเฉียนขณะที่เขากำลังนั่งสมาธิอยู่ ไปเฉียน เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ดูเคร่งเครียดเชียว ไปเฉียนลืมตาขึ้นช้าๆ ข้ากำลังฝึกปราณอยู่หลินฟง หลินฟง ปราณอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่เจ้าจะฝึกจนห่อได้สักทีล่ะ ข้าอยากเห็นจะแย่แล้ว เหมยหลิงเดินเข้ามาพร้อมกับตะกร้าผลไม้ หลินฟงเจ้าอย่าเพิ่งรบกวนไปเฉียนสิเขาต้องใช้สมาธินะ หลินฟง โธ่ข้าก็แค่อยากคุยด้วยเอง เขาหันไปหยิบผลไม้จากตะกร้าของเหมยหลิงกินอย่างรวดเร็ว ไปเฉียนยิ้มเขาเข้าใจในความซุกซนของหลินฟง และเขาก็รู้สึกขอบคุณที่มีเพื่อนทั้งสองอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าพวกเขาจะแตกต่างกันเพียงใด มิตรภาพของพวกเขาก็ยังคงแข็งแกร่งและงดงามเสมอ แผลใจในวัยเยาว์นั้นไม่ได้ทำให้ไปเฉียนกลายเป็นคนขี้ขลาดหรือหวาดกลัวโลกภายนอก ตรงกันข้ามมันกลับสอนให้เขารู้จักคุณค่าของมิตรภาพ ความเมตตาและความแข็งแกร่งของจิตใจ เขารู้ดีว่าโลกนี้ไม่ได้มีแต่ความโหดร้าย แต่ยังมีผู้คนดีที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเสมอ เพียงแค่เขากล้าที่จะเปิดใจและยอมรับมัน ในวันที่มีพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง ไปเฉียนนั่งอ่านตำราอยู่ในกระท่อมเล็กๆของเขา เสียงฟ้าร้องครืนครั่นทำให้เขานึกถึงวันวานที่เขายังเด็ก และความกลัวที่เกาะกุมหัวใจเมื่อถูกรังแก แต่แล้วภาพของเมหลิงที่เข้ามาปกป้องเขาก็ผุดขึ้นมาในความทรงจำ ทำให้ความกลัวเหล่านั้นมลายหายไป ไปเฉียนรำพึงกับตัวเอง ข้าจะไม่ยอมแพ้ ข้าจะเข้มแข็งพอที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง เขาปิดตำราลง แล้วเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสาย ต้นเหมยโบราณพลิ้วไหวไปตามแรงลม เสมือนกำลังเป็นพยานให้กับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในบางค่ำคืนที่เงียบสงัด ไปเฉียนมักจะใช้เวลาอยู่คนเดียวริมลำธาร แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนผิวน้ำที่ระยิบระยับ เขาจะทบทวนถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากตำราลับ และฝึกฝนวิชาปราณที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เขาตระหนักว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งของร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความแข็งแกร่งของจิตใจและความบริสุทธิ์ของพลังปราณ เขายังคงจดจำใบหน้าของเด็กโตที่รังแกเขาได้ดี แต่ความรู้สึกโกรธแค้นได้จางหายไปนานแล้ว เหลือไว้เพียงบทเรียนที่สอนให้เขารู้จักให้อภัย และเข้าใจถึงความมืดมิดในจิตใจของมนุษย์ ไปเฉียนเชื่อว่าทุกคนล้วนมีความดีงามอยู่ในตัว เพียงแต่บางครั้งพวกเขาอาจจะหลงทางไปบ้าง ไปเฉียนถอนหายใจเบาๆ หวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะเข้าใจว่าการทำร้ายผู้อื่นไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง เขาหลับตาลง แล้วเริ่มนั่งสมาธิอย่างเงียบๆ พลังปราณที่บริสุทธิ์เริ่มไหลเวียนไปทั่วร่างของเขา ทำให้เขารู้สึกสงบและผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มิตรภาพที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นจากแผลใจในวัยเยาว์นั้น กลายเป็นหลักฐานอันมั่นคงของชีวิตไปเชียน มันหล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง มีเมตตาและเปลี่ยนไปด้วยความมุ่งมั่น เขาไม่ได้เดินตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยความแค้น แต่เขาเลือกที่จะเดินบนเส้นทางแห่งความดีงามและปัญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมยหลิงและหลินฟง ได้สอนเขาผ่านการกระทำและมิตรภาพอันบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะของหลินฟง หรือรอยยิ้มอันอบอุ่นของเหมยหลิง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเชียน และเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์ บทเรียนจากวัยเยาว์ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจไปเชียนเสมอว่า ไม่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากเพียงใด เขาจะต้องไม่ลืมจุดเริ่มต้นของตัวเอง ไม่ลืมว่าเขาเคยเป็นเด็กกำพร้าที่อ่อนแอ และไม่ลืมว่ามีใครที่ยืนอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาล้มลง ไปเฉียนมองไปยังแสงดาวบนท้องฟ้า ข้าจะใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มค่าที่สุด เพื่อตอบแทนบุญคุณของทุกคนที่คอยช่วยเหลือข้ามาเสมอ ด้วยความมุ่งมั่นและแรงใจที่เต็มเปี่ยม ไปเฉียนรู้ดีว่าการเดินทางของเขายังอีกยาวไกล แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิต ด้วยความกล้าหาญและสติปัญญาที่เขาสั่งสมมา และด้วยมิตรภาพอันแข็งแกร่งที่คอยโอบอุ้มเขาไว้เสมอ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง นิยายเรื่อง ใจสั่งมาเกิดเป็นจอมยุทธ บายเพียงรัก